ย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ชอบตัวไหนค่อยซื้อนะครับผมส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาแชร์หวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดที่แล้วนะครับแอดแกก็ให้ถูกนะครับแต่เป็นในชุด16หางนะครับผมไม่ใช่ชุด3หางที่ตัดให้ไปนะครับก็ ให้5445มานะครับในชุด16หางนะครับผมงวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับถือว่างวดที่แล้วแกให้ถูกนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมหวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับแอดลือลั่นก็ให้มาครบเลยนะครับผมทั้งชุด เน้นล่าง16หาง3หางแล้วก็ ชุดบนล่าง16หาง6หางนะครับตัดมาให้ครบเลยนะครับผมก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมหวยแอดลือลั่นนะครับผมงวดวันที่16มิถุนายนนะครับผมเริ่มกันที่ชุดบนล่าง16หางนะครับผมตัวแรกก็คือ ชุด หลักหน่วยเป็น2นะครับผมก็มี52 62 82 92นะครับ ส่วนชุดต่อไปนะครับก็เป็นหลักหน่วยเป็น3นะครับผมก็มี53 63 83 93นะครับ ชุดต่อไปนะครับผมหลักหน่วยเป็น4นะครับผมก็มี54 64 84 94นะครับผมส่วนชุดสุดท้ายนะครับผมหลักหน่วยเป็น7นะครับผมก็มี57 67 87 97นะครับผมก็ครบแล้วนะครับของชุด16หางนะครับแล้วก็แอดหรือด้านแกก็ตัดเป็น6หางนะครับชุดบนล่างก็มี92 94 57 52 64 67นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมส่วนชุดต่อไปนะครับชุดที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือชุดเน้นล่างที่แอดแกให้แม่นๆนะครับผมก็มี10เริ่มกันที่ชุด16หางนะครับผม ชุดแรกก็จะเป็นหลักหน่วยเป็น5หลัก10เป็น5นะครับผมก็มี50 53 54 56นะครับผมส่วนชุดต่อไปหลัก10เป็น7นะครับผมก็คือ70 73 74 76นะครับผมส่วนชุดต่อไปนะครับผมหลัก10เป็น4นะครับผมก็มี40 43 44 46นะครับผมส่วนชุดสุดท้ายหลัก10เป็น3นะครับผมก็มี30 33 34 36นะครับผมก็ครบ16หางนะครับส่วนที่ ชุดที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือชุด3หางในล่างนะครับผมก็มี74 46 76นะครับผม74 46 76นะครับผมก็ครบนะครับทวนนะครับหวยแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับผมชุด16หางบนล่างนะครับผมมี52 62 82 92 53 63 83 93 54 64 84 94 57 67 87 97 นะครับผมส่วนชุด6หางก็มี 92 94 57 52 64 67 นะครับผมส่วนชุดเน้นล่าง16หางก็มี 50 53 54 56 70 73 74 76 40 43 44 46 นะครับ 30 33 34 36 นะครับส่วนชุดสุดท้ายชุด3หางเน้นล่างก็มี 74 46 76 นะครับผมก็ครบตามนี้นะครับ
ก็ตามที่ได้ฟังไปแล้วก็รูปที่เห็นไปนะครับผมแอดลือลั่นแกก็ให้มาครบแล้วนะครับผม วันนี้แอดแกก็หวังว่าจะไม่ตัดชุด3หางหลุดนะครับผมไม่หวังว่าจะไม่ไปอยู่ในชุด16หางเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ